เมื่อก่อนที่บ้านยายอ่ะก็ดูข่าวการเมืองด้วยกัน ลูกกับหลานยายอ่ะมันก็เริ่มเถียงกัน แม่มันก็บอกว่าเป็นผู้ใหญ่อาบน้ำร้อนมาก่อน ลูกมันก็เถียงบอกว่าผู้ใหญ่อ่ะวันๆก็ชอบดูแต่ทีวี ฟังความข้างเดียว ต่างคนต่างก็ไม่ฟังกัน เอาแต่ความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ ยายเห็นบางทีมันก็ด่ากัน เถียงกันแรงๆ แล้วสุดท้ายอ่ะลูกก็ร้องไห้ขึ้นไปข้างบน แม่เองก็มานั่งเครียด ตั้งแต่ยายเกิดมาการเมืองเปลี่ยนไปหลายครั้ง แล้วก็การเมืองจะเปลี่ยนไปอีกเท่าไหร่ก็ไม่รู้ แต่ว่าความรักความผูกพันของคนในครอบครัว มันไม่น่าจะเปลี่ยน เราน่าจะมีความเห็นใจซึ่งกันและกัน เราเคยพูดคุยกัน ดูแลกัน แต่ต้องมาทำร้ายความรู้สึก เพราะว่าความคิดไม่ตรงกัน ยายก็อยากเปรียบเรื่องนี้เหมือนกับแม่ลูกคู่หนึ่งที่เขาอยากจุดโคมลอย แต่ละคนก็มีความเชื่อไม่เหมือนกัน แล้วก็มีวิธีการจุดโคมที่ไม่เหมือนกัน แม้พวกเขาจะมีจุดมุ่งหมายเดียวกัน คืออยากให้โคมลอยลอยขึ้นไปอยู่บนฟ้าสวยๆ อยู่นานๆ แต่ว่าโคมลอยมันต้องใช้ไฟ ไฟมันร้อน เพราะนั้นเราก็ต้องระมัดระวังในการจุดไฟ ถ้าทั้งสองคนนะเร่งแต่จะให้อีกฝั่งหนึ่งจุดไฟ โดยไม่ดูว่าเขาพร้อมที่จะจุดไฟหรือเปล่า มันก็อาจจะทำให้ไฟไหม้โคมไม้ก่อนที่มันจะลอยขึ้นไป แล้วมันก็จะโดนมือเขาทำให้เป็นแผลเป็น เกิดเป็นความทรงจำที่ไม่ดี ติดในใจเขาไปตลอด แต่ถ้ามีคนหนึ่งทำอะไรแบบไม่รีบร้อน ไม่บังคับกัน เคารพซึ่งกันและกัน รอกันได้ มันก็จะทำให้อีกฝั่งหนึ่งเขารับรู้ได้ แล้วก็มีความสุขในการทำอะไรร่วมกันได้มากขึ้น เหมือนเรื่องการเมืองที่ยายว่าเราอ่ะควรเคารพกัน ให้เกียรติซึ่งกันและกันในสิ่งที่เขาเลือก ซึ่งมันเป็นสิ่งสำคัญ เพราะคนเราชอบอะไรไม่เหมือนกัน เวลาเรากินข้าวเรายังเลือกกินไม่เหมือนกัน ยายเคยเห็นลูกบางคนด่าพ่อแม่ว่าสลิ่ม พ่อแม่ก็ด่าลูกตัวเองว่าอกตัญญูเนรคุณแผ่นดิน รุนแรงถึงขนาดไม่เผาผีกันเลย คิดดูสิว่ามันจะสร้างแผลในใจพวกเขาไปได้ถึงขนาดไหน ถ้าคนในครอบครัวต่างเปิดใจรับฟัง ฟังแบบไม่ด่วนตัดสิน เคารพ และให้เกียรติซึ่งกันและกัน ยอมรับความแตกต่างทางความคิด ถ้าเราคิดกันแบบนี้ ยายก็เชื่อว่ามันจะทำให้ลูกเรารับรู้ได้ แล้วเขาก็จะพูดกับเราอะดีๆได้เหมือนกัน แต่ถ้าคุยกันแล้วบรรยากาศมันไม่โอเค ก็เปลี่ยนเรื่องคุยบ้างก็ได้ เพราะในชีวิตเรามีหลายเรื่องที่คุยกับคนในบ้านได้ บ้านยายยังโชคดีนะที่คิดกันได้แล้วเพราะถ้าเขายังไม่เปลี่ยนตัวเองตั้งแต่วันนั้น ยังพูดไม่ดีใส่กัน ตัดสินกันไม่เลิก ตอนนี้ก็อาจจะเป็นแม่ลูกที่ไม่คุยกันเลย ในบ้านก็คงจะมีแต่ความเครียด ตอนนี้พอพวกเขาปรับกัน ลูกหลานยายก็กลายเป็นคนที่คุยเรื่องการเมืองได้ปกติ คุยเล่นหยอกล้อกันได้เหมือนเดิม บรรยากาศของครอบครัวที่น่ารักน่ารักมันก็กลับมา ยายก็พลอยมีความสุขไปด้วย เพราะยายคิดว่าไม่ว่าความคิดเราจะแตกต่างกันแค่ไหน ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะเข้าใจกันไม่ได้
คุณเปลี่ยนลูกเปลี่ยน ทำอย่างไรให้บ้านไม่แตก เพราะการเมืองต่าง ร่วมหาคำตอบได้ที่งานเสวนาออนไลน์ สื่อสารด้วยหัวใจ เข้าใจความขัดแย้ง วันที่ ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบหก ธันวาคม งานนี้ฟรี แล้วพบกันนะครับ